อากาศหนาว ลม แดด ในเข่งปลูกผักทุกอย่างดินจะแห้งเร็วเป็นพิเศษเลยค่ะ ตอนเช้าเริ่มต้นของวันลืมไม่ได้เลยที่จะต้องมารดน้ำทุกเช้า รดน้ำแค่ประมาณ 2-3 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ได้ผู้ช่วยดีเป็นหัวบัวรดน้ำ 2,000 รูที่มีวาล์วเปิดปิดให้ตรงหัวเลย สามารถ control เปิดปิดน้ำได้ด้วยมือของเรา และน้ำที่ได้ก็มีความอ่อนนุ่ม กระจายตัวได้ดี ไม่ทำให้ต้นไม้ของเราหักหรือล้มไป ได้ผู้ช่วยใหม่มายิ่งทำให้การรดน้ำของเรารวดเร็วขึ้นไปอีก ทำให้ประหยัดเวลาในการรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านไปได้เยอะ เหมาะมากๆกับเวลาที่เร่งรีบก่อนจะออกไปทำงาน ต้นไม้ต้นผักที่กิ่งปลูกอยู่หน้าบ้าน จะมีทั้งต้นที่เป็นเคราฤาษีแขวนอยู่ตรงข้างบน พวกเข่งปลูกกระถางปลูกที่อยู่บนชั้นด้านใน เข่งปลูกที่อยู่ด้านนอกรั้ว กิ่งก็จะรดน้ำอยู่แค่มุมด้านในแค่มุมเดียว หัวบัว 2,000 รูนี้ก็สามารถรดน้ำได้ทั้งข้างบน ถางต้นไม้ที่อยู่ด้านใน เข่งปลูกที่อยู่ด้านนอก ได้อย่างกระจายทั่วถึง ฟองของเขาจะดูละมุนนุ่ม และมีวาล์วเปิดปิดให้ใกล้ๆมือแบบนี้